ผมชื่อรพินทร์ไพรวัน อดีตผมคือ ร้อยตำรวจเอกประจำหน่วยตระเวนชายแดนกองพลเสือดำ ผมเคยเป็นนักเรียนนายทหารจากเยอรมนี1 ปี ที่แซนเฮิร์สที่อังกฤษ3 ปี และ2 ปีในเวสต์พอยต์ที่อเมริกา ปัจจุบันผมลาออกจากราชการ ใช้ชีวิตเป็นพรานป่า ล่าสัตว์ หาหน่อไม้ แดกกล้วยในป่า ตลอดจนหาหนอนที่อยู่ในขอนไม้ผุๆ ผมใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบชาวป่า มีชีวิตเพื่อผจญภัยในป่าไปวันๆ ธรรมชาติอันบริสุทธิ์นี่แหละ ที่ทำให้โลกนี้ยังน่าอยู่สำหรับผม
ผู้ชายโดนทิ้งโดนเท เป็นเพราะว่าคุณไม่มีเงิน คุณไม่มีงาน คุณซื้อของให้เขาไม่ได้ คุณพาเขาไปเที่ยวไม่ได้ คุณพาให้เขาไปเจอความสุขไม่ได้ พออยู่กับคุณมันมีแต่ความทุกข์ยาก มันมีแต่ความลำบาก อยากแต่งตัวสวยๆ อยากนั่งรถดีๆ อยากมีสังคมดีๆ อยากกินอาหารดีๆ มันก็ไม่มีโอกาสนั้น มันก็ไม่มีโมเมนต์นั้นนะคะ แล้วมันความทุกข์ยากมันเหนื่อยยากลำบาก